สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหมู่บ้านชุมแสงกันนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ หมู่บ้านชุมแสง อำเภอห้วยแถลง มีพื้นที่ทั้งสิ้น สามพัน ไร่ มีถนนคอนกรีตระหว่างหมู่บ้านทุกสาย เพื่อสะดวกในการเดินทาง ภายในหมู่บ้านมีสถานศึกษาให้แก่เยาวชนภายในหมู่บ้าน ชื่อโรงเรียนบ้านหนองชุมแสงครับ มีร้านขายของชำและร้านอาหารรวมทั้งหมด ห้า ร้านด้วยกัน อาชีพของคนภายในหมู่บ้านส่วนใหญ่จะปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ เช่น หมู วัว ควาย แพะ และไก่ครับ